ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินพนักงานราชการตำแหน่งครูกศน.ตำบล ด้วยความยินดียิ่ง ข้าพเจ้านางสาวณัฐรินี นุเรศรัมย์ ครูกศน.ตำบล ตำแหน่งเลขที่ 9296 ขอรายงานผลการปฏิบัติงานพนักงานราชการตำแหน่งครูกศน.ตำบล ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 รอบการประเมินครั้งที่ 1 ระหว่างวันที่ 1 ตุลาคม 2566 ถึงวันที่ 31 มีนาคม 2567 ดังนี้ ปฏิบัติงานณศูนย์การเรียนรู้ตำบลบ้านตะโก อำเภอห้วยราช ข้อมูลพื้นฐานตั้งอยู่ที่อาคารอเนกประสงค์ของอบต.บ้านตะโก อยู่บริเวณบ้านโคกโพหมู่ที่ 3 ตำบลบ้านตะโก มีทั้งหมด 9 หมู่บ้านด้วยกัน บริหารงานโดย นางสาวณัฐนิชา อินทรโสภา ผู้อำนวยการสกร.อำเภอห้วยราช ทำเนียบบุคลากร นางสาวสุริวรรณ ปักกังเวสัง ครู นายประจุธร นวลอ่อนธีรโชค ครูอาสาสมัคร นางสาวณัฐรินี นุเรศรัมย์ ครูกศน.ตำบล และนางสาวธนัทพร เรืองจำรัด ครูกศน.ตำบล ตัวชี้วัดที่ 1 จำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ EMIS มีการรายงานข้อมูล สถานที่ตั้ง พิกัดตำแหน่ง ข้อมูลบุคลากร ลิงก์เว็บไซต์ รูปภาพครูกศน.ตำบล คณะกรรมการ และมีการรายงานข้อมูลพื้นฐานให้ครบถ้วนและเป็นปัจจุบัน ตัวชี้วัดที่ 2 ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติการศูนย์การเรียนรู้ตำบล มีการรวบรวมศึกษาข้อมูลพื้นฐานระดับตำบลและข้อมูลอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องเพื่อประกอบการจัดทำแผน มีการวิเคราะห์ข้อมูล และนำไปสู่การปฏิบัติแผน ตัวชี้วัดที่ 3 จำนวนความสำเร็จของการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีนักศึกษาที่รับผิดชอบในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 256 จำนวน 50 คน และมาสอบปลายภาครวมทั้งสิ้น 40 คน คิดเป็นร้อยละ 80 จำนวนนักศึกษาที่เข้าสอบเอ็นเน็ตรวมทั้งสิ้น 8 คน คิดเป็นร้อยละ 100 ตัวชี้วัดที่ 4 ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยนับรหัสนักศึกษาลงทะเบียนย้อนหลัง 4 ภาคเรียน ที่มาสอบทั้งสิ้น 7 คน คิดเป็นร้อยละ 58.33 ตัวชี้วัดที่ 5 ร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาค คิดเป็นร้อยละ 80 ตัวชี้วัดที่ 6 ร้อยละของจำนวนผู้เรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ในวิชาบังคับ ตั้งแต่ผลการเรียน 2 ขึ้นไป มี 30 คน คิดเป็นร้อยละ 60 ตัวชี้วัดที่ 7 จำนวนผู้ร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องเมื่อเทียบกับเป้าหมาย การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ เป้าหมาย 40 ผลดำเนินการ 40 คิดเป็นร้อยละ 100 การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต ค่าเป้าหมายตามแผน 4 ผลดำเนินงาน 4 คิดเป็นร้อยละ 100 การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน ค่าเป้าหมายตามแผน 3 ผลการดำเนินงาน 3 คิดเป็นร้อยละ 100 การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ค่าเป้าหมายตามแผน 2 ผลดำเนินงาน 2 คิดเป็นร้อยละ 100 ตัวชี้วัดที่ 7 จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องเมื่อเทียบกับเป้าหมาย หลักสูตรระยะสั้นไม่เกิน 30 ชั่วโมงกลุ่มสนใจ วิชาการทำขนมต้มแฟนซี จัดณบ้านสโหนหมู่ที่ 2 ค่าเป้าหมาย 7 ผลการดำเนินงาน กลุ่มสนใจวิชาการทำแซนด์วิช จัดณบ้านโคกโพหมู่ที่ 3 ค่าเป้าหมาย 7 ผลดำเนินการ 7 กลุ่มสนใจวิชาการทำน้ำพริกปลาร้าผัด จัดณบ้านโชคราชหมู่ที่ 4 ค่าเป้าหมาย 7 ผลดำเนินการ 7 กลุ่มสนใจวิชาการทำกระเป๋าผ้า จัดณบ้านโชคดีหมู่ที่ 5 ค่าเป้าหมาย 7 ผลดำเนินการ 7 กลุ่มชั้นเรียนวิชาการติดตั้งระบบไฟฟ้าภายในอาคาร จัดณบ้านโชคดีหมู่ที่ 5 ค่าเป้าหมาย 12 ผลดำเนินการ 12 พัฒนาทักษะชีวิต โครงการพัฒนาทักษะชีวิตส่งเสริมสุขภาพประชาชน ป้องกันภัยไข้หวัดใหญ่ ณ สกร.อำเภอห้วยราช ค่าเป้าหมายตามแผน 4 คน ผลดำเนินการ 4 คน การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน โครงการศึกษาแหล่งเรียนรู้ธรรมชาติและแปลงผักเกษตรอินทรีย์ สร้างแหล่งอาหารเพื่อชุมชน ณ อำเภอบ้านกรวด ค่าเป้าหมายตามแผน 3 คน ผลดำเนินการ 3 คน การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการส่งเสริมการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ค่าเป้าหมาย 2 ผลดำเนินการ 2 ตัวชี้วัดที่ 8 ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่อง ที่นำความรู้ไปใช้เมื่อเทียบกับค่าเป้าหมาย 1. การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ ค่าเป้าหมาย 40 ผลดำเนินการ 40 คิดเป็นร้อยละ 100 2. การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต ค่าเป้าหมายตามแผน 4 ผลดำเนินการ 4 คิดเป็นร้อยละ 100 3. การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน ค่าเป้าหมายตามแผน 3 ผลดำเนินการ 3 คิดเป็นร้อยละ 100 4. การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ค่าเป้าหมายตามแผน 2 ผลดำเนินการ 2 คิดเป็นร้อยละ 100 ตัวชี้วัดที่ 9 จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย 1. กิจกรรมส่งเสริมการอ่านค่าเป้าหมายตามแผน 50 ผลดำเนินงาน 50 2. บ้านหนังสือชุมชน ค่าเป้าหมายตามแผน 50 ผลดำเนินงาน 50 3. ห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด ค่าเป้าหมายตามแผน 50 ผลดำเนินงาน 50 กิจกรรมส่งเสริมการอ่านอื่น ๆ ค่าเป้าหมายตามแผน 100 ผลดำเนินการ 100 รวมค่าเป้าหมายตามแผน 250 ผลดำเนินการ 250 ตัวชี้วัดที่ 10 จำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชนเมื่อเทียบกับเป้าหมาย ที่มีบ้านหนังสือชุมชนจำนวน 2 หมู่บ้านด้วยกัน 1. กิจกรรมบ้านหนังสือชุมชน สถานที่จัดหมู่ 4 ค่าเป้าหมาย 50 ผลดำเนินการ 50 2. กิจกรรมบ้านหนังสือชุมชน สถานที่จัดหมู่ 5 ค่าเป้าหมายตามแผน 50 ผลดำเนินการ 50 3. กิจกรรมตะกร้าเวียนสื่อบ้านหนังสือชุมชน สถานที่จัดหมู่ 4 ค่าเป้าหมาย 50 ผลดำเนินการ 50 4. กิจกรรมตะกร้าเวียนสื่อบ้านหนังสือชุมชน สถานที่จัดหมู่ 5 ค่าเป้าหมายตามแผน 50 ผลดำเนินงาน 50 รวม ค่าเป้าหมาย 200 ผลดำเนินการ 200 ตัวชี้วัดที่ 11 ระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน ได้ดำเนินการประชุมขับเคลื่อนกิจกรรมเสริมสร้างวิถีประชาธิปไตยระดับตำบลของสสปชต และเข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์สาธารณประโยชน์จิตอาสาพัฒนา ตัวชี้วัดที่ 12 จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วนหรืองานอื่นที่ได้รับมอบหมาย อยู่ระหว่างดำเนินการ ตัวชี้วัดที่ 13 ระดับความสำเร็จในการทำผลปฏิบัติงานที่ดี Best Practice การทำกระเป๋าผ้า ซึ่งผู้เรียนได้รับความรู้และนำความรู้ที่ได้รับไปต่อยอดโดยการทำกระเป๋าผ้า ขายผ่านทางออนไลน์และร้านค้าชุมชน เพื่อสร้างรายได้ให้กับตนเอง 4. จำนวนงานอื่นที่ได้รับมอบหมาย ฝ่ายงานการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ ซึ่งลงข้อมูลประวัตินักศึกษาใหม่เก่าเข้าในระบบ ITW เช็คจำนวนนักศึกษาที่ลงทะเบียนเรียนตามรายวิชาเพื่อสั่งหนังสือเรียน ประสานงานขอใช้สถานที่และขอรายชื่อคณะกรรมการคุมสอบใบภาคและ NNET และเตรียมเอกสารตามคำสั่ง ตารางสอบใบลงชื่อ และปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมายอื่น ๆ ร่วมกิจกรรมวันครูในวันที่ 16 มกราคม 2567 ซึ่งได้รับเกียรติบัตร ครูกศน.ตำบลดีเด่น ขอขอบคุณคณะกรรมการที่ให้เกียรติมาประเมินผู้รับการประเมินขอน้อมรับทุกคำแนะนำพร้อมนำไปปฏิบัติ จบการรายงานผลปฏิบัติงานครั้งที่ 1 แต่เพียงเท่านี้ค่ะ